สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนนะครับ ก็มาฟังข่าวอาร์เซนอลกันนะครับ มีข่าวดีเกี่ยวกับวิกเตอร์โยเคเรสนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปฟังข่าวนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กดคนละ1ไลค์นะครับ และอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ไปกันที่ข่าวแรกนะครับ ข่าวแรกก็เป็น AFC 4 New นะครับ ใน Instagram นะครับ เป็นบัญชีแฟนบอลของปืนใหญ่ชื่อดังนะครับ และหนึ่งใน ผู้ติดตามบัญชีนี้ก็คืออินากี้กาน่านะครับ หัวหน้าโค้ชผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลนะครับ ได้โพสต์ภาพในสตอรี่นะครับว่าเขามีโอกาสนะครับพบกับอันเดรียเบต้าในกรุงลอนดอนนะครับ ซึ่งเขานะครับถามตรงไปตรงมาเกี่ยวกับข้อตกลงของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับ และได้รับคำตอบกลับมาว่าใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ พร้อมกับทำท่ายกมือนะครับ ยกนิ้วนะครับ นิ้วโป้ง นอกจากนี้นะครับ ทาง AFC 4 New นะครับ ได้โพสต์นะครับสตอรี่เพิ่มเติมอีกว่านะครับอันเดรียเบต้านะครับได้พูดคุยโทรศัพท์นะครับเกือบครึ่งชั่วโมง และเมื่อวางสายเสร็จนะครับ ใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับ ก็อาจจะเป็นข่าวดีเร็วๆนี้นะครับ แฟนบอลปืนใหญ่เรา ข่าวต่อมานะครับเป็นฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับรายงานผ่านทาง YouTube นะครับล่าสุดออกมายืนยันว่าวิกเตอร์โยเคเรสนะครับวางแผนนะครับไม่เข้าร่วมการฝึกซ้อมนะครับไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ และตัวเขาเองนะครับได้แจ้งต่อเฟเดริโก วารันดัสนะครับประธานสโมสรของสปอร์ติ้งลิสบอนล่วงหน้าแล้วว่า เขานะครับจะไม่ไปรายงานตัวนะครับหลังจากที่ประธานสโมสรนะครับขู่ว่าจะปรับเงินมหาศาลนะครับโดยทางตัวของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับยังคงยึดมั่นตามความคิดของเขานะครับในการย้ายไปอาร์เซนอล และรู้สึกว่าข้อตกลงที่เคยมีระหว่างเขากับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับฝั่งสโมสรผิดสัญญา และไม่ให้ความเคารพนะครับสัญญาในการย้ายออกถ้ามีข้อเสนอ 60 ล้านยูโรบวก 10 ล้านยูโรนะครับยื่นเข้ามานะครับในขณะที่ปืนใหญ่เองก็ยังคงทำงานในเบื้องหลังเกี่ยวกับข้อตกลงนะครับของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับดีลยังไม่ล่มนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นไมค์แม็กกราดนะครับนักข่าวของสื่ออย่างเดอะเทเลกราฟนะครับรายงานล่าสุดว่าในตอนนี้นะครับ ประธานสโมสรนะครับของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับตอบอนุญาตให้วิกเตอร์โยเคเรสนะครับย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลได้แล้วนะครับแต่เขายืนยันว่านะครับจะไม่ลดหย่อนค่าตัวลงอย่างแน่นอนครับ โดยทางด้านของอาร์เซนอลนะครับนั้นเพิ่งได้รับแจ้งจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับระบุว่า วิกเตอร์โยเคเรสนะครับนั้นสามารถจะกลายเป็นนักเตะใหม่นะครับของอาร์เซนอลได้เมื่อข้อเสนอนะครับถึงตามเงื่อนไขที่ขอ ทางนี้นะครับเชื่อว่าสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับต้องการที่จะเริ่มต้นการันตีค่าตัวการย้ายในครั้งนี้นะครับที่ 70 ล้านยูโร หรือประมาณ 60 ล้านปอนด์นะครับจึงจะสามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้นั่นเองนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นเพอร์รี่โกรฟนะครับอดีตปีกอาร์เซนอลในยุค 80 นะครับเปิดเผยข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับวิกเตอร์โยเคเรสนะครับที่ตอนนี้ก็เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทีมของอาร์เซนอลนะครับ โดยตัวเขานะครับออกมาเปิดเผยว่าแหล่งข่าวบอกกับผมและผมไม่ได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาเอง วิกเตอร์โยเคเรสเป็นแฟนบอลของอาร์เซนอลตั้งแต่เด็กเขาเชียร์อาร์เซนอลมาโดยตลอดและมีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าเขาต้องการย้ายมาอยู่กับเราอาร์เซนอลนะครับก็เป็นการออกมาให้ สัมภาษณ์นะครับของตัวของเพอร์รี่โกรฟนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นแฮร์รี่วินเทอร์นะครับอดีตหัวหน้านักข่าวชื่อดังของสื่ออย่างเดอะไทม์นะครับ รายงานล่าสุดนะครับว่าในตอนนี้อาร์เซนอลแทบตกลงค่าตัวของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับเข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจอยู่ระหว่างการเจรจาส่วนเสริมนะครับและค่าคอมมิชชั่นให้กับเอเย่นของนักเตะนะครับ แต่สถานการณ์ในตอนนี้นะครับอาร์เซนอลก็ได้เปรียบอย่างมากเลยครับ โดยทางด้านของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับต้องการจะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลนะครับและเขาต้องการเขียนจดหมายอำลาเพื่อขอโทษไปยังสปอร์ติ้งลิสบอนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาที่เขาเองนะครับไม่เข้าไปรายงานตัวกับสโมสรนะครับและมีการคาดการณ์กันว่านะครับข้อเสนอที่เจรจาในตอนนี้นะครับอาจจะมีการเพิ่มโบนัสนะครับเพิ่มเติมนะครับการันตีเริ่มต้นเท่าเดิมนะครับซึ่งตัวเลขก็อาจจะออกมาที่ประมาณ65 ล้านยูโรนะครับบวกโบนัสเพิ่มเติมอีก 20-25 ล้านยูโรนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นภาพล่าสุดนะครับของอีธาน เอวาเนรี่นะครับกองกลางตัวรุกทีมชาติอังกฤษ ในวัย 18 ปีนะครับที่ยังอยู่ระหว่างการพักผ่อนในช่วงปิดฤดูกาลนะครับ หลังจากที่เดือนมิถุนายนปี 2025 นั้นนะครับเขาก็ร่วมการแข่งขันฟุตบอลยูโร U21 นะครับและคว้าแชมป์กับทีมชาติอังกฤษนะครับ U21 มาครองได้สำเร็จนะครับ โดยเขามีสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในทีมชุดดังกล่าวด้วยนะครับ ทางนี้นะครับอีธาน เอวาเนรี่นะครับนอกจากเขาจะได้ฟิตร่างกายนะครับควบคู่กับการพักผ่อนไปด้วยนั้นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฤดูกาลใหม่ในเดือนหน้านะครับตัวเขาและเอเย่นส่วนตัวของเขานะครับได้ใช้เวลานี้นะครับกับการเจรจาสัญญาฉบับใหม่อีกด้วยโดยการเจรจามีความคืบหน้าอย่างมากเลยนะครับตามการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเองครับ ข่าวต่อมานะครับเป็น SF World นะครับรายงานพิเศษล่าสุดนะครับได้ออกมาชื่นชมมารีซาลมอนกองกลางอังกฤษนะครับวัย 15 ปีจากสโมสรอาร์เซนอลนะครับว่าเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลนะครับและปัจจุบันนะครับเขาพร้อมด้วยแม็กดาวแมนนะครับวัย 15 ปีก็กลายเป็นตัวหลักของอาร์เซนอลในชุด U21 นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็แบกอายุถึง 6 ปีด้วยกันนะครับและเขาก็อาจมีโอกาสนะครับขึ้นมามีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้าอีกด้วยนะครับ สำหรับนะครับมารีซาลมอนนะครับก็เป็นกองหลังที่มีความคล่องตัวนะครับและเล่นได้หลากหลายนะครับเขาสามารถเล่นได้ทางตำแหน่งแบ็คขวาและเซนเตอร์แบ็กนะครับเขาอ่านเกมได้ดีมาก และยังชอบนะครับเล่นเกมรับได้อย่างไม่กลัวเกรงนะครับแม้ว่านักเตะที่มีอายุมากกว่าที่เขาต้องเผชิญหน้าด้วยนะครับในสนาม โดยมารีซาลมอนนะครับที่ปัจจุบันนะครับส่วนสูงของเขาก็ 183 เซนติเมตรนะครับอายุเพียง 15 ปีในตอนนี้นะครับได้รับโอกาสจากมิเกลอาร์เตต้านะครับร่วมเดินทางไปเก็บตัวปรีซีซั่นกับทีมชุดใหญ่นะครับที่ประเทศสเปนซึ่งเขานั้นนะครับเป็นหนึ่งใน2นักเตะนะครับที่มีอายุน้อยที่สุด ในแคมป์นะครับ อีกคนก็เป็นแม็กดาวแมนนะครับ15 ปีนะครับเพื่อนสนิทของเขาเองนะครับ ข่าวต่อมานะครับก็ประกาศ Official นะครับสโมสรอาร์เซนอลประกาศอย่างเป็นทางการนะครับในการคว้าตัว มาเชลวอชิงตันนะครับแบ็กซ้ายอังกฤษนะครับวัย 17 ปีเข้ามาร่วมทีมนะครับโดยเซ็นสัญญาอาชีพฉบับใหม่นะครับให้กับนักเตะนะครับ สำหรับนะครับมาเชลวอชิงตันก็เป็นอดีตดาวรุ่งในอะคาเดมี่ของสโมสรเชลซีนะครับแต่เขาก็ปฏิเสธการเซ็นสัญญาอาชีพนะครับก่อนที่ตัวเขาเองนะครับจะย้ายมาร่วมอะคาเดมี่ของสโมสรอาร์เซนอลนะครับและก็ได้เซ็นสัญญาอาชีพในวันนี้แล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับเขายังเป็นลูกชายนะครับคนเดียวของไรอันเบอร์ทานนะครับอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษนะครับที่เคยเล่นให้กับสโมสรเชลซีเซาแฮมป์ตันนะครับแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับก็หวังว่าจะกลายเป็นนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลอีกคนนะครับที่จะก้าวขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลได้ในอนาคตนะครับ ครับทั้งหมดนะครับก็คือข่าวประจำวันนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดคนละ1ไลค์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับ